ว่าไงไอ้หนู
แพนด้าโดนโจรปล้นน่ะเขาเอาหมาไปขอทาน
มาดิ
ยายให้กินนมนะลูกนะ กินนมนะ โอ้น่าสงสารจังเลย
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยบรรยากาศดีเนาะแพนด้าไป
ว่าใกล้ถึงแล้วแหละ
ออมแล้วพี่แสงบอกว่าจะพากุ๊กกุ๊กมา บ้านคนที่กำลังคุยคุยแบบ กันเหรอคะ
ใช่ ก็คนนี้พี่คุยมานานแล้วแหละคุยทุกวันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน บอกฝันดีทุกคืน
โอ้ยสวีทเวอร์อะแล้วเราจะมาปาร์ตี้วันเกิดแพนด้าที่บ้านของคนที่คุยกับพี่แสงใช่ไหมคะ
ใช่จะพาแพนด้ามาเปิดตัว
อ๋อไปไปตรงไหนอะบ้านอยู่ไหน
ใน จี พี เอส เขาบอกว่าแถวเนี้ย
แถวนี้เหรอ
นั่นไงนั่นไง
ฮะ
อ้าวพี่สาวมาแล้วเหรอ
ฮะเดี๋ยวนะนั่นมันชินจังอีกแล้วนี่ อย่าบอกนะว่าคนที่พี่แสงคุยอ่ะก็คือชินจัง
ก็ก็ชินจังไงก็คุยกันทุกวัน
คุยยังไงอะ
ก็คุยชินจังมากินข้าวเดี๋ยวนี้ชินจังไปซักผ้าคุยอย่างนี้ไง
ก็นึกว่าคุยแบบคู่รักเออเออแล้วบ้านชินจังเหรอเนี่ยที่นี่ที่ไหนอะ
นี่ไงบ้านของชินจังอะเราจะมาปาร์ตี้หมูกระทะกันที่นี่
โอ้โห โอเคปาร์ตี้หมูกระทะวันเกิดของแพนด้าเลิศมากอะเฮ้ยเข้าบ้าน เดี๋ยวนะพี่แสง
อะไร
กุ๊กกุ๊กปวดนะคะ
What? ปวดขี้เหรอ
อ๋อปวดฉี่นิดนึงอะชินจัง
จังห้องน้ำอยู่ไหนอะ
นี่ไงห้องน้ำพี่สาว ไม่ไหวละกุ๊กกุ๊กขอไปห้องน้ำก่อนนะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
แต่พี่ก็อยากเข้าอ่ะ
ฮะ
พี่ก็อยากเข้าเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ได้ดิ
เฮ้ย
ชินจังมานี่
นี่ แล้วใครจะดูแพนด้า
นี่ไงชินจังอ่ะฝากไว้นะห้ามห้ามไปไหนนะ
อ๋อฝากฝาก
แพนด้าหลบไป
ขอไปห้องน้ำก่อนนะโอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่ โอ้ยกูก็จะเข้าก่อนกูก็
พี่ก่อนพี่เป็นพี่
โอ้ยกูก็เป็นน้อง
โอ้ยพี่จับประตูเลยเนี่ย
เอ้ย งั้นเอางี้เข้าพร้อมกันนี่แหละ
เฮ้ยไม่เอาอาย
ฉี่คนละครึ่งไปไม่ไหวเร็วเร็วไป
ได้เวลาปล้นของเราแล้วเว้ย
แต่ทำไมต้องมาปล้นบนดอยด้วยคนมันก็น้อยทำไมไม่ปล้นข้างล่างล่ะ
ถ้าเราปล้นข้างล่างเนี่ย มันธรรมดามันเชย เราปล้นข้างบนเนี่ยเราไปเป็นโจร high-end ไงเราอยู่ที่สูงไง
ใช่ใช่ใช่พี่
โจรที่สูง high-end ไงโจร modern luxury เราจะต้องปล้นคนแถวนี้แหละมีให้ปล้นแน่นอนไม่ต้องห่วงคนที่มาที่นี่เนี่ยเงินแน่นๆรวยๆทั้งนั้นเชื่อสิ
งั้นวันนี้ก็รวยกันแล้วพี่
ใช่วันนี้เป็นวันของเราแล้วเว้ย
หยุดหยุด ลองตรงนี้เลยแพนด้า
เฮ้ยนั่นไงตัวเบิ่มเลยเห็นไหมไม่รวยเลี้ยงไม่ได้หรอกโอกาสเรามาแล้ว
อะไรมีมีดด้วย
ว่าไง ไอ้หนู ดูรวยนะเนี่ย
เป็นใครอะมาทำไม
เป็นนักธุรกิจมั้ง มาถือมีดมาขนาดคิดว่ามาปอกมะม่วงเหรอ มีอะไรมีค่าส่งมาให้หมดเลย
มีค่าเหรอ ชินจังไม่มีของมีค่าเลยเลยมีแต่ตัวและหัวใจอะเอาไหม
ฉันไม่ชอบผู้ชาย มีของค่ามาอะไรไม่หมดพร้อมดู
โอ้กระเป๋าหนักด้วยพี่ วันนี้เรารวยกันละ โอ้โห มือถือรุ่นใหม่ด้วยเนี่ย
โอ้โห นี่มัน ไอโฟน สิบแปดนี่หว่า โอ้ยนี่ของดีใช้ได้นะเนี่ย อย่างนั้นเอาเลยแล้วกันขอเลยแล้วกันนะ โอ้ยรวยกันละพร้อมเอ้ย
มือถือชินจังเอาไปก็ใช้ไม่ได้หรอกแบตมันจะหมดแล้วอ่ะ
คิดว่าฉันโง่หรือไงฮะ แบตหมดฉันก็เติมได้ มานี่ ผอม
ว่าไงพี่
รหัสอะไรวะ
อ๋อ
เอ้า รหัสอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ้า แย่ละมันเอาไม่ได้เอาไปคืนมันไป
คืนทำไมล่ะพี่
ก็ไม่รู้รหัสจะใช้ยังไงอ่ะโอ้นี่ก็โง่โง่ โอ้เอาคืนคืนคืนมีอะไรในตัวอีกเอามาดูดิ
ว้ายกล้องกล้องกล้อง
กล้องกล้อง มันถ่ายไงเนี่ยฝากหน่อยสิ ถ่ายไง ยิ้มสิเฮ้ย
เอากล้องมาก่อนเอากล้องคืนมา
เฮ้ย งั้นเอามีดมาแลกกัน
โอเค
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 อะ
ว้าย โอ
เอาเอามาเอามา
เอาคืนด้วย
ฝากฝาก
พี่อ้วน แล้วอันนี้มันขายได้กี่บาทเนี่ย
พี่ว่ามันน่าจะได้สักสองสามหมื่นนะ
เออไม่อันนี้เอาไปไม่ได้นะมันเป็นของคุณปู่ชินจังอะเพิ่งเสียไปเองอะตกภูเขาเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย และที่สำคัญนะคุณปู่หวงของมาก
<laughs> คิดว่าฉันโง่เหรอของคนตายน่ะฉันไม่เอาหรอก <laughs> ไปให้ผีหลอกเถอะผีปู่หลอกไปเลย
พี่วันนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะ เอาเอาสักอย่างสิ
<laughs> เชื่อใจพี่เถอะไอ้ผอมเอ้ยวันนี้เราคุ้มค่าละ ดูนาฬิกานะให้ดี พี่รู้จักแบรนด์นี้ดีหลุยส์กุชชี่เนี่ย <laughs> มันของแพงไงเนี่ยเด็กนี่มันไม่ธรรมดาฉะนั้น ไปเอามา <laughs> วันนี้เรารวยกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นาฬิกานั้นน่ะเป็นนาฬิกาที่ขอมาจากพี่สาวแล้วพี่สาวก็ไปขอมาจากเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกทีคือนะถ้าหายไปนี่ยุ่งเลยอะ
ว่าเอาคืนดีกว่านะ
ใช่มันไม่น่าเอามาแล้วชีวิตเราจะสงบสุขนะเอาไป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 
ได้คืนมาหมดเลย
พี่แต่เราไม่ได้อะไรตกถึงท้องเลยนะจิ้งกุ่งมันไม่อร่อยเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงเรามีตัวบักเอกอยู่นี่หนึ่งตัว <laughs> ตัวใหญ่มากด้วยเนื้อแน่นสุดๆเลยโอ้โหสะโพกเนี่ยแน่นแน่น <laughs> ดูมันกลัวสิมันหันไปแล้วสงสัยมันกลัวมหาโจร high-end luxury modern อย่างเราไม่ได้กินอะไรลงท้องมานานแล้วเนื้อแน่นๆแบบเนี้ยไอ้นี่ก็รวยรวยมันพกวัวมาด้วยเนี่ย
พี่ผมอยากกินเนื้อวากิว
เฮ้ยวันนี้เดี๋ยวแล่ให้กินเลยวัวตัวเนี้ยมันไม่ธรรมดามันเป็นวัวแคระใช่ไหมรู้สึกว่าตัวมันไม่เท่าวัวแต่ก็ตัวใหญ่อยู่นะ พร้อมไปเอาวัวมาดิ
อย่าไปนะ
ไปไปไปมา เจอกันไอ้น้องไว้มาปล้นใหม่ นะ
พี่แสงอะนานเลยอะ สบายจริงๆ
ฉี่กันคนละครึ่งตูดนี่มันไม่ work เลยนะวันหลังเป่ายิงฉุบเข้าดีกว่า
พี่รู้สึกว่ากางเกงในพี่เปียกนิดนึงอะ
อี เหม็นน่ะ ไปหาแพนด้าดีกว่าเร็วไปกินหมูกระทะจริง แพนด้า
เนี่ย
พี่สาว
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วแพนด้าล่ะ
แพนด้าโดนโจรปล้นน่ะ
เอาแพนด้าไปเนี่ยนะ
โจรขโมยหมาเราจะเอาแพนด้าไปกินอ่ะ
มันบอกว่าจะเอาแพนด้าไปทำอะไร
บอกจะเอาไปแล่เอาไปทำเนื้อวากิวอ่ะ
เฮ้ยแพนด้าไม่ใช่วัวซะหน่อย
แต่กูก็เพิ่งดูข่าวอ่ะเขาเอาหมาไปขอทาน
แพนด้าหน้าตาน่ารักซะด้วยต้องได้เยอะแน่ๆเลยอ่ะ
ทำยังไงดี
มันไปทางไหนอะ
มันเดินขึ้นไปทางนู้นนะทางนู้น
เดี๋ยวเราต้องตามแต่เราต้องมีแผน
เราต้องมีแผน เดี๋ยวเราไปวางแผนก่อน โจรขึ้นไปข้างบนดอยโจรลักษณะเป็นยังไงโจรลักษณะ
โจรนะมีคนหนึ่งนะ อ้วนอ้วนอ้วนเลย
โอ้
คนหนึ่งผอมเรียกว่าโจรอ้วนผอม
โจรอ้วนผอม
ไอ้พวกน้องกูกูรู้จักอ่ะ
กูก็เคยเห็นในทีวีค่ะตำรวจกำลังตามจับอยู่ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาปล้นบนดอย
แล้วมันคิดยังไงมาปล้นบนดอยเนี่ย
มันบอกว่าบนดอยมีแต่คนรวยอะ
รวยอะไรเราเฮ้ยแทบจะแย่งข้าวหมากินแล้วเฮ้ยทำยังไงดีอะ
ใจเย็นเราต้องไปวางแผน
ไปวางแผน
เพื่อจะไปตามแพนด้ากลับมา
ขอให้แพนด้าปลอดภัยด้วยนะวันเกิดแพนด้าไม่น่ามาเจออะไรโชคร้ายแบบนี้เลยอะ
เฮ้ยแล้ว หมูกระทะแพนด้า
ยังจะกินอยู่เหรอ
มาดิ โถเอ้ยไอเราก็นึกว่าได้วัวกินที่ไหนได้วากงวากิวอะไรล่ะหมาสิหมาตัวอะไรขนาดเนี้ยตดก็เหม็นอย่างกับไข่เน่าปะโถ เนี่ยเดี๋ยวหาที่แถวนี้แล้วกันอย่างน้อยนี่จะขอทานได้อยู่ ดีมาก คนที่เนี่ยคนมาเที่ยวเยอะบนดอยเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ตังค์
A few moments later.
โอ้ยน่าสงสาร เอาขอตังค์ด้วยเหรอลูกฮะ โอ้ นี่ยายให้กินนมนะลูกนะกินนมนะ โอ้น่าสงสารจังเลยนี่พวกเธอเอามาจากไหนกันเนี่ยฮะ
อ๋อเพิ่งมาจับได้จากป่าเมื่อกี้อะป่ะ
เหรออ๋ออย่าทรอย่าทรมานเขานะถ่ายรูปด้วยได้ไหมเนี่ย
ก็เลยเอามาโชว์ เลี้ยงมัน ถ่ายกับพวกผมฟรีป่ะแต่กับหมาร้อยหนึ่ง
อ้าวงั้น ไม่ถ่ายแล้วแพงไปละ ดูแลด้วยนะ ดูแลให้ดีล่ะกำลังทำเงินทำทองให้อยู่
ได้ได้ โถนึกว่าจะรวยที่ไหนได้ ถ่ายรูปมาร้อยหนึ่งก็ไม่มีโถเอ้ยนี่ก็ทำหน้ามันดีๆหน่อย